หล่านางเอ๋ยฝากสำเนียงละเสียงอ่อนพญาปอนย่อนลงใจ แสงสวัยได้ส่องนำดังคำจาพิพาเอื้อน ถึงดาวเดือนสิเลื่อนคอยถึงดาวลอยสิเลื่อนลับ ตะเกียงดับ ลับแสงแล้วใจยังแน่วละต่อนางสั่นแล้วหล่านางเอ๋ย10 นิ้วน้อยๆช่องงัวแดงแรงฤทธิ์นะครับกราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ให้นำเด้อนะครับขอบพระคุณหลายๆให้ร่ำให้รวยห่างให้มี นะครับได้รับการสนับสนุนช่องโดยเกษตรอีสานยุคใหม่บ่าวนิวคนโกคือเก่านะครับ มื้อนี้นำพาพี่น้องนะครับโยนมาไกลๆเที่ยงเปิดราคางัวกลางทงหน้าเลยนะครับช่วงนี้เขาหน้าปลาแล้วนะครับหลายคนเลี้ยงงัวก็โอ้เลี้ยงอยู่กลางทงเสื้อที่ทายได้แต่ละอันพี่น้องเอ้ย เลาะตากแดดเหลี่ยมอยู่แมบแมบอยู่นะครับเอาฟังราคางัวครับงามๆ
สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับสู่ช่องงัวแดงแรงฤทธิ์ครับกับสีสันบรรยากาศ เมืองอุบลราชธานีครับ ใกล้ๆแป๊ะแป๊ะห้วยขยุงทางตำบลทาราช ตำบลเดียวกับ คุณพ่อเฉลิมพลวรคำกำลังเลาะหาเสียงอยู่นะครับวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งงัวนะครับ พร้อมเปิดราคา ว่ามันนาคอกครับพี่น้องเปิดกลางให้หน้าเลย มีตัวงามครับมื้อนี้ มีน่าสนใจอยู่ สองแม่สาวกับหนึ่งแม่โคมนะครับเดี๋ยวคุยกับเจ้าของงัวเพิ่นก่อนนะครับรูปหล่อๆยืนอยู่นี่
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ซื้
สวัสดีครับ
อหยังก่อนครับผม
ซื้อไอว่าครับไอว่าครับ
ไอ้ว่า
ครับผม
เสียฟาร์มหมู
ครับครับครับ
<laughs> เลี้ยงงัวเป็นอาชีพเสริม
<laughs> ครับผมหลักๆก็คือเลี้ยงหมูครับ
พิกัดบ้านหยังครับนี่
มันท่อนครับตำบลทลาดเท่านี้ละ
อำเภอวารินอุบลเบอร์โทรมีบ่ครับเบอร์โทร
อำเภอวารินครับผม 064-091-3320
ครับผม
โทรมาครับโทรมาสนใจตัวใดก็
เอา มื่อนี้มาหาอ้ายเพิ่นนะครับเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวลองเปิดเบิ่งนะครับเอา
ครับผมครับผม
บ่เสียเวลาเบิ่งแม่ลูกคู่นี้ก่อนอยากได้เท่าไหร่ก็หัวหน้า
แม่ลูก 60ครับ60
60 เต็ม
ลูกซีไว้ครับ
ลูกซีไว้
เพิ่งได้2 เดือน
ใบหลอดพร้อม
มีครบครับมีครบ
โอ้ลูกซีไว้
ลูกซีไว้ตัวผู้
โตผู้นะครับ
แมนแมนครับแมน
ได้ลูกจักตัวแล้วครับแม่นี่
ตัวนี้แม่นี่จริงๆแล้วผมซื้อมากับลูกเถิกมาอยู่กับผมเขาก็ได้ตัวเดียวครับ
ครับ ซื้อแม่ลูกเถิกมา
แมน
อยู่กับอ้ายผสมแล้วฟาดเถิกอีก
ฝากเถิกอีกเนี่ย
<laughs>
<laughs>
เอาเดี๋ยวส้มรายละเอียดงัวได้ครับเป็นลูกตัวเถิก
ครับผมครับผม ครับลูกตัวเถิก
ปากดำหูดำสีแบบ
แมนครับ มามึง
ดำบักตาลสุก
ลูก
ดำบักตาลสุกเนาะ ลูกสีงามได้แม่เลย
สุดยอด
ครับหางผัวงามนุ่มดำเครื่องดำนุ่มดำ นะครับบ่ถือว่า จอยคักนะครับพ่อประมาณเพราะว่าลูกกินน
ลูกกินนมลูกกินนมครับ
มสีเต้าครับดำแห้ง
เขาก็ได้2 เดือน
คุณบ่ครับนี่คุณบ่
คุณอยู่ครับคุณอยู่
คุณเนาะ
คุณอยู่คุณอยู่
นี่ สีมัน งามนะครับดำบักตาลสุกแบบสีงามแห้ง
สุดยอดสุดยอด
เล็บงาม สูง140นี่นะครับ สูง140ขาใหญ่ท้ายใหญ่นะครับ
สุดยอดสุดยอด
ลูกก็งาม60นะครับราคา
60ครับ60
บ่น่าเกลียดราคางามอยู่นะครับ
บ่น่าเกลียด
งัวกับถือว่าบ่ขี้หายนะครับ เครื่องดำกกหางใหญ่อยู่นะครับพี่น้องเอาไป เติมมันอาหารอีกน้อยหนึ่งอ้วนเลย
อ้วนเลย
คนลูกก็ยังกินนมเนาะ
ลูกกินนมครับลูกกินนมลูกเขาก็ได้2 เดือน
2 เดือนลูกซี่ว่ายนะครับ
ลูกซี่ไว้ครับ
หัวลุ่นๆนี่งามๆเลย
ลูกซี่ไว้พระท่านเดชเขา
โอ้ยลูกงามแห้ง
พระท่านเดชเขา
ถ้าตัวเมียนี่บ่ได้ราคานี่
โอ้ยสุดยอดแล้วครับสุดยอด
<laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีก2 แม่สาวนะครับพี่นะ
มามั่งครับมาส่งเสริมแม่สาวมั่งนี่อีกแม่สาวหนึ่งมั่งเนี่ย
ขึ้นหนีไปใส่ละโอ้นี่
พูด นี่แม่สาวหนึ่งนี่
แม่สาวนี่นะครับเนาะ
แม่สาวครับแม่สาว
สมแล้วบ่แม่นี่
แม่นี่สมแล้วผ่านรอบหนึ่งแล้วครับเนี่ย
สมแล้วผ่านรอบหนึ่ง
ผ่านหนึ่งรอบ
สูง140กว่านะครับ พอตำนี้ก็คือหูแบงนิดเดียว
หูแหวงนิดเดียว
ครับ
ก็น้ำบักจับ
น้ำหมักจับ
ก็น้ำบักจับแต่น้อย
ก็น้ำหมักจับแต่หน่อยนะครับหู
ตัวนี้งัวคอกงัวเลี้ยงเอง
หัวเลี้ยงเอง
บ่ได้นำเขาตัวนี้บ่ได้ซื้อมา
เป็นแม่สาวเนาะสูง140น้อยๆนะครับ
แม่นครับ
อยากตื่นผมจักหน่อยหนึ่ง
อยากเตือน สมแล้วตัวนี้
หาง บ่ยาววันไหนนะครับเกือบหอดบ่หอดดินบันไดหางบาง
งัว2 ปีนิดเดียว2 ปีหน่อยๆงัว
2 ปีหน่อยๆนะครับ เครื่องบ่ดำนะครับเครื่องบ่ดำแต่ว่าเนื้อหนังงามนะครับ กระต่างข้อใหญ่มีหนอกน้อยๆสะดืองาม
ต่างข้อใหญ่ ดืองาม
เท่าไรก่อนราคา
ห้อง43ครับ 43ครับ
43นะครับพี่น้อง
สมแล้วสมอันดามัน
สมอันดามันเรียบร้อย
มีใบหลอดเรียบร้อยผ่านหนึ่งรอบ
โอ้นะครับเอาชัดเจน เล็บงามนะครับเล็บงาม ขุ่นอยู่เนาะ
คุณอยู่คุณอยู่
ขุ่นอยู่นะครับ
แม่นี่คุณสำบายสำบาย
หนามันงามนะครับหนามันงามอยู่นะครับ
สำบาย
นี่43เนาะ
43ครับนี่
ต่อรองได้ขวดใหญ่หนึ่ง
บ่มีปัญหา
<laughs> เอาได้อีกแม่หนึ่งนะครับอีกแม่หนึ่งพุ่น
อู้คือไปไกลแท้เนาะ
บักสูงสูงงามๆพุ่นนะครับ
ฮะ
นี่ งัวเพิ่นก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ
งัวหลายอยู่ อันมัก
เป็นรายได้เสริม
แม่ใหญ่ๆกับมาเมืองนี่
ตัวผู้ก็มีเด้อนะครับนี่
เอารีวิวเขาเนี่ย
บักใหญ่เลยตัวผู้นี่ งัววันถึง2 ปีเนาะพี่เนาะ
ทั้ง2 ปีครับ
ลูกเขายังก่อนนี่
ลูกแม่กับแม่ครับตัวนี้
โอ้ลูกมากก็แม่ดำนั่นบ่
ครับ ลูกแม่กับแม่ดำมัน บ่มีใบมีหลอดครับนี่ลูกตัวนี้เว้ากันตรง
นั่นบ่ ลูกแม่ดำที่ขายแม่ลูก60,000นะครับนะ
ๆแมนครับแมนมากับแม่
มากก็แม่
ลูกติดแม่มา
โอ้ยบักใหญ่เลยนะครับ
ติด
เท่าไรอยากได้เท่าไรก็ราคาบอกพัน
ห้อง55
ห้อง55นะครับ
จักปัจจิให้ซ้ำใดละ
ผลมาให้แล้วเกือบ50ยังบ่ขายนะครับ
เกือบ50ละได้อยู่
เอาไว้ก่อนว่าซั่น
จังมักงัว
หนาครับหนาหนาใหญ่หนาใหญ่
มาเบิ่งมาเบิ่งเอามาเบิ่ง
บอกพันๆไว้ก่อน อีกแม่หนึ่งนะครับนอกหุ่น โอ้ตัวนี้งามแห้ง
เออถ้าให้มึงแง่เนี่ย
นี่ก็งามได้ครับนี่
<laughs> เออ เดี๋ยว
แม่ลูกนี่
จะค่อยเปิดจะค่อยเปิดเอาไว้ซะก่อน
ลูกนี่ย่นเลยหนาย่นเลยแต่สีแบบนี้ก็หายากคือกันเด้
เออ แม่นี่บ่
แม่สาวเนาะครับ
แม่สาวครับแม่สาวบ่ทันได้สม
ยังบ่ได้ผสม
เออบ่ทันได้ผสม
หางยาวครับแม่นี่หางยาวหางใหญ่งามเครื่องบ่ดำ
เออ ลุ้นธรรมชาติบ่ได้เฮ็ดหัวนี่
หัวหลุนธรรมชาติ
หัวลุ้นธรรมชาติเลยแต่น้อยเลย
โอ้แต่หน่อยเลยนะครับ
เออเอา
สะดืออยากสั่นจังหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็
เออ
บ่มีปัญหาเท่าไรครับอยากได้
ห้ อง42ครับแม่นี่
42นะครับ
เออบ่ทันได้สม
วันได้สม
แม่น
ลดลงให้ก็แม่นั่น1,000
บ่เป็นหยัง
ตัวซ้ำกันเนาะ
ตัวซ้ำกันตัวซ้ำกัน
140กว่าคือกันนะครับ
40กว่าคือกัน
หนางามนะครับหนางาม
เออนี่
ทรงใหญ่
ส่งไง
อุ้ย
เออหัวบ่ต้องห่วง
เพียนะครับบ่ต้องห่วง
เออ
เพิ่นมีอาหารให้กินหลาย
อยู่ แม่นกันมีอาหารให้กินหลายนี่บ่ต้องเว้า เออ
42ครับพี่น้อง
ห้อง 42ครับต้นนี้
มันขึ้นแล้วบ่จักเทื่อแล้วบ่
มันขึ้นเทื่อนึงล่ะครับเอาบ่ทัน
โอ้เอาบ่ทันนะครับเริ่ม
เอาบ่ทันขึ้นเทื่อนึงแล้ว
พี่น้องก็เอาไปใส่หลอดเอานะครับ
เออเอาไปใส่หลอดเอา
งามงามงาม
เอาบ่ทัน แม่เนี่ย
หางพวกงามนะครับหางยาวอยู่แต่ว่าเครื่องบ่ดำ
เครื่องบ่ดำ
นุ่มบ่มีตำหนิ หน้ายาวงาม โบโบดนะครับหูบ่ดำปานใด
บ่โบดบ่โบดหูบ่ดำปานไหน
42
ห้อง42ครับ
ผู้สืบไปเลี้ยงอยู่นะครับผู้ได้หาอยู่
เออ ราคากะต่อรองกันคุยกันได้ครับ
ครับผม
เออบ่มีปัญหา
อ่ะ วันนี้ขอบคุณเสียนะครับที่
ครับผมครับผม
ให้เบิ้งง่วงงาม
ครับครับครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรมา
ยังได้ โทรมาเนาะเบอร์โทรก็ ย้ำอีกเนาะ
ครับผม
064-091-3320ครับผม
อ๋อเราเบาดีแห้ง
เออ
ในฟาร์มนี่บ่มีหมูกีเนี่ยบ่
<laughs> บ่มีครับบ่มีครับ
เลี้ยงขาย
<laughs>
100% ว่าอย่างนี้ บ่เหลือบ่ได้กีบ่
หมูบ่ กับบ่ได้กี้ครับเออ
มีบ่เลี้ยงตลอดแลด
หัวเลี้ยงหลอดบ่เป็น
ปะโถ่ จักปีครับประสบการณ์เลี้ยงหมูนี่
<laughs> ประสบการณ์เลี้ยงหมูมาแต่ปี42ครับ22ปี
ป๊าดโถ่22 ปี
ครับผมประสบการณ์เลี้ยงงัวเขาก็3ปี
โอ้เพิ่งเริ่มอาชีพใหม่
เพิ่งเริ่มอาชีพครับอาชีพเสริม
มีบ่เลี้ยงไปแล้วหมูหลอด
มีคือกันน้อยครับน้อยน้อย
แต่ว่าน้อย บ่มีบ่งวดนี่อยากกินกีนี่ <laughs> ขอบคุณครับมื้อนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ